นี่ค่ะ เห็ดทั้งหมดนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน อย่างงามเลยอ่ะ โอ้ย ดูในมืองามมาก วันเดินออกมาเจอ จงตรงแจ็คพอตทางออกของวันนะคะ สอนก่อนแหละ ค่อยเอาใส่ตะกร้าดู ดอกเดียวขีดได้กิโลเดียวนะคะ
ค่ะทุกคนจ๋าดูนะคะ
วันนี้ป่ะ เราไปลุ้นทางออกกันจ้า ลักษณะตรงนี้คือเกิดตอนที่แดดกำลังแรงๆ เพราะว่ามันเป็นเชื้อราค่ะ เน่านะคะที่สามค่ะ
คลิป
ลองย้อนกลับไปดูเมื่อวานสองวันก่อนนะคะ ตอนนี้วันรู้แล้วนะคะว่าพี่ลินอยู่ตรงไหนค่ะ แกอยู่ตรงที่
อยู่ ประมาณ
สิบเมตรได้ทุกคนจ้ะ คนปีนี้เรียกว่าไม่เจอจุดแบบอลังการเหมือนปีที่แล้ว หรือว่าเรายังไปไม่ถึง
น้ำตกเบาๆค่ะพี่น้อง โอ้ยสวยมาก
ยังไม่เจอจุดนั้นเด้อ มันมีสามจุด ที่กรี๊ดแน่นอน ดูค่ะ มีแค่จุดเริ่มต้นนะจ๊ะ เห็ดคือวัน